ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พกโพสต์แล้ว ไฮโซพกเคลื่อนไหวแล้ว หลังถูกลือสนั่น เลิกอั้ม สาเหตุจากมือที่ 3 ไฮโซพกถูกจับตาความสัมพันธ์ หลังลือสนั่น นางเอกดัง อั้มพัชราภา เลิกลากับหวานใจ ไฮโซพกประธานวง ด้วยเหตุไม่มีภาพหวานร่วมเฉลิมฉลองทั้งในคริสต์มาสและเขาน์ดาวน์ปีใหม่ รวมถึงมีข่าวลือเรื่องมือที่ 3 อีกทั้งถ้อยคำในคลิปที่อั้มรีบรุดไปบ้านพี่เอศุภชัย เพื่อฉลองปีใหม่ โดยมีคลิปที่พี่เอโพสต์ลงในอินสตาแกรมช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พร้อมทั้งบอกด้วยว่าเป็นปีแรกที่อยู่ด้วยกันในรอบหลาย ๆ ปี รักเธอนะคะ อั้มพัชราภา และคลิปอั้มกับท่าทีรีบตามไปร่วมวงกับเพื่อน ๆ ที่กำลังรออยู่ อั้มเดินเข้ามาในวงเพื่อนทำเอาเอเซอร์ไพรส์ที่อั้มมา โดยอั้มบอกว่า ฉันจะบอกว่าทุกคนต้องเมาฉันอยู่ เรื่องฉันมันใหญ่มาก ฉันรู้ทุกคนต้องเมาเรื่องของฉันอยู่ เพราะเรื่องของฉันมันใหญ่มาก ฉันรีบอาบน้ำแล้วรีบพุ่งมาเลย ฉันต้องมาสังหรณ์ว่าเพื่อนต้องเมาเรื่องฉันแน่ ตากระตุก ฉันต้องมา ล่าสุดช่วงค่ำวันที่ 3 มกราคม 66 หลังมีข่าวสะพัดไปทั่ว IG Story พกพรประภาของไฮโซพก ได้โพสต์ภาพข่าวดังกล่าว และเจ้าตัวได้เขียนข้อความกำกับไว้ด้วยว่า ใจเย็นๆครับพี่ๆ ผมขออยู่คนเดียวกับครอบครัวกับคินตะก่อนนะครับ ไปกันใหญ่ละ งงเบอร์10งานนี้ทำหลายคนเริ่มใจชื้นขึ้นมาหน่อย แต่ถึงอย่างไรก็รอฟังจากปากของทั้งสองคนจะดีกว่าครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ